เสียงมีความติดมือดีนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับเอฟเฟกต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทาง Pedal Tank นะฮะ ชื่อรุ่นว่า Zentro Overdrive นะครับผม ตัวนี้เป็นเสียงแตกนะครับ ซึ่งคุณทรงพลนะครับ เจ้าของแบรนด์ Pedal Tank นะครับ ก็ส่งให้ผมทดสอบในวันนี้นะครับ เขาบอกว่าตัวนี้มี reference นะครับมาจาก Klon Centaur ในตำนานนะครับ ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์อันหนึ่งที่หาได้ยากแล้วก็มีราคาที่สูงมากนะครับ ถ้าเป็นโคลนเซนทอร์ตัวจริงนะครับ จะอยู่ประมาณสักช่วงแสนปลายถึง สองแสน บาทนะครับ ราคาขายในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าเขาเลิกผลิตมานานแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเรียกว่า sound iconic อันหนึ่งที่มีหลายแบรนด์นะครับนำไปพัฒนาต่อหรือว่านำไปโคลนนิ่งอยู่บ่อยๆนะครับ ว่าจะเป็นแบรนด์บูติกราคาแพงนะครับ ก็มักจะนิยมเอาเสียง Klon Centaur กลับมาทำใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็เรียกว่าคุณทรงพลมี reference มาจาก Klon Centaur นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการ Copy หรือว่า Cloning ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือมีการปรับแต่งบางอย่างนะครับ ให้มันมีความแบบ ถูกโจทย์นะครับ ตรงใจของผู้สร้างมากขึ้นนะครับ ก็เรียกว่ามีการพัฒนาต่อนั่นเองนะครับผม เริ่มจากจุดแรกนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนมาใช้ระบบที่เป็น two bypass นะครับ ต่างจากของเดิมที่เป็นระบบ buffer bypass นะครับ ซึ่ง buffer ของ Klon เองก็ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ เรื่องของให้เสียงที่คมชัดนะครับ แล้วก็เรียกว่า buffer มันเปลี่ยนนะครับ สัญญาณกีตาร์ครับที่มันเป็น high impedance นะครับ ให้กลายเป็น low impedance ทำให้เสียงแหลมมัน drop ได้ยากมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันจะมีปัญหาครับเวลาที่เราใช้ร่วมกับพวก fuzz นะครับ หรือว่าพวก wah-wah นะครับ หรือว่าพวกที่เป็น analog filter บางตัวที่ต้องการสัญญาณที่เป็น high impedance จากกีตาร์นะครับ ถ้าเราเอาไปวางไว้ข้างหน้านะครับ พวกที่เป็นเอฟเฟกที่ต้องการ high impedance นะครับ อย่าง fuzz อย่าง analog filter บางอย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันจะมีอาการที่แบบทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับ ถ้า fuzz ก็จะแบบแทบจะไม่แตกกลายเป็นเสียง overdrive หรือว่าเสียง clean clean ไปเลยนะครับ เพราะว่าแรงดันสัญญาณมันไม่พอนะครับ หรือว่า wah-wah บางตัวก็จะมีปัญหานะครับกับการที่ใช้ระบบ buffer มาไว้ข้างหน้ามันนะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่า เอาไปจัดบอร์ดได้ง่ายมากกว่าเดิมนะครับ ก็คือยืดหยุ่นในการที่จะเอาไปใช้งานร่วมกับตัวอื่นมากขึ้นนะครับ จุดต่อมาคือเรื่องของการเพิ่มนะครับตัวเสียงกลางให้มันมีมากยิ่งขึ้นนะครับ จุดเด่นของ Centaur จริงๆมันคือเรื่องของเสียงกลางอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้คุณทรงพลนะครับมีการบอกว่าเพิ่มเสียงกลางเข้าไปนะครับ ให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ เพราะว่า Klon Centaur นะครับหลายคนนะครับนิยมที่จะใช้เป็นระบบแบบ Always on ก็คือเปิดตลอดนะครับ เปิดทิ้งไว้เลยครับ โดยที่ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ คือใช้เป็นระบบเหมือนเป็น Clean Boost หรือว่าเป็น Preamp นะครับ เพราะว่า sound ที่ผ่านเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ มีความแบบ หนานะครับ มีความนวลเพิ่มขึ้น เสียงแหลมอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่ว่าเป็นแหลมที่ drop แบบไม่ทู่นะครับ ก็คือ drop ลงมานิดนึงเพื่อให้มันมีความกลมมากขึ้นใหญ่มากขึ้นนะครับ ถ้านะครับเราเอา single coil นะครับผ่านไปตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดให้มันเป็นแบบลักษณะของคล้ายๆ Clean Boost นะครับ เสียงกีตาร์มันจะมีความแบบหนาอิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่เขานิยมใช้กันนะครับผม จุดต่อมาคือเรื่องของระบบไฟนะครับ ตัวนี้บอกว่าจ่ายไฟตั้งแต่ เก้าถึงสิบแปด โวลต์นะครับ ซึ่งมันทำให้เราได้ headroom นะครับที่มันมากขึ้นครับ ถ้าต้องการเสียงที่ clean ขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นสิบแปด โวลต์ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ จุดที่ต่างไปก็จะมีประมาณนี้นะครับที่เป็นเรื่องสำคัญนะครับรู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนระบบ op amp บางอย่างนะครับ แต่ว่าไฟล์เทคที่คุณโสพลส่งมาหาผมพอดีมัน เปิดไปแล้วมันเป็นภาษาเอเลี่ยนนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีเรื่องของเบอร์ op amp ที่เปลี่ยนด้วย แต่ว่าผมไม่ค่อยแน่ใจว่ายังไง แล้วก็จริงมันค่อนข้างที่จะยากในการอธิบายนะครับ ให้เข้าใจว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ก็เอาเป็นว่าหลักๆนะครับสาม point ที่มันเปลี่ยนไปก็จะประมาณนี้นะครับ เรื่องของระบบ bypass ครับที่เปลี่ยนไปนะครับ เรื่องของระบบไฟที่สามารถเพิ่ม headroom ได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เรื่องของ อี คิว โดยรวมก็คือเสียงกลางนะครับ มันจะมีความมากขึ้นแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ และสำหรับคนที่สนใจตัวนี้นะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจของ Pedal Tank นะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อผ่านลิงก์นะครับ Shopee Lazada ที่ผมจะแปะไว้ให้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการสั่งซื้อจากคุณโสพลหรือว่าเจ้าของ Pedal Tank โดยตรงนะครับ ยังไงก็สามารถไปทดลองสั่งซื้อไปใช้กันได้นะครับ ถ้าคนสนใจนะครับผมสำหรับราคาของตัวนี้นะครับ Zentrro Overdrive อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะครับ ก็เรียกว่าเป็นราคาที่ไม่แพงมากเกินไปนะครับ เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ ก็ได้วัสดุนะครับที่แข็งแรงนะครับ ผมชอบกล่องนะครับของ Pedal Tank มากเพราะว่ามีความแข็งแรงครับ เป็นกล่องแบบเหล็กพับลงมานะครับ ผมว่ากล่องเขาสวยมากนะ แล้วก็มีการทำลวดลายนะครับ ตัวนี้จะมีลวดลายสีขาวตัดกับกล่องที่เป็นสีดำนะ ผมว่าเขาก็ออกแบบดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ knob นะครับก็จะเป็น knob แบบสไตล์ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรนะ knob ที่ใช้กับพวก amp boutique หลายแบรนด์นะครับ เขาจะนิยมใช้แบบนี้กันนะครับ ก็สวยดีนะครับ นะฮะใครสนใจก็ไปทดลองสั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนท้ายคลิปนะครับ ผมจะไปทดลองเสียงให้ฟังว่าจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเสียงของ Zentrro Overdrive ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมจะมีการแนะนำนะครับอยู่ สาม แบบนะครับ ก็คือแบบแรกก็คือใช้เป็นการเปิดเหมือนเป็น Clean Boost นะครับ หรือว่า Preamp นะ ผมจะเปิดให้มันเป็นคล้ายๆเสียง clean นะครับ ก็คือใช้ character ดั้งเดิมนะครับของตัวสไตล์ Centaur นะครับมาทำให้เสียงกีตาร์เรามันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับ มีความอิ่มความหนาความนวลมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบสองก็คือตั้งเป็นตัว boost gain นะครับ ก็คือถ้าเรามีเสียงแตกตัวหนึ่งที่มันค่อนข้างจะ scoop กลางนะครับ อย่างผมเองผมชอบใช้ตระกูลที่เป็น Blue Breaker นะครับ มันจะมีความแหลมกับเบสที่เพราะแต่ว่าเสียงกลางมันจะน้อยนิดนึงนะครับ เราก็เชื่อว่าใช้ตัวนี้ไปเติมเสียงกลางให้มันแบบมีความแบบครบถ้วนมากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายนะครับผมจะใช้เป็นเสียงแตกตัวนี้เป็น pure ๆนะ ก็คือปรับให้มันเป็นเสียงแตกนะครับ ถ้าผมลองมาเองนะผมรู้สึกว่าตัวนี้นะครับ Centaur เนี่ยจะมี gain ที่ค่อนข้างกว้างกว่า Klon ตัวจริงหน่อยนะครับ พอเปิด gain สักช่วงบ่ายสองถึงบ่ายสามนะสี่โมงหรือว่าสุดนะครับ gain ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือเป็นลักษณะแบบ medium เกือบจะ high gain overdrive ไปเลยนะครับ <laughs> เรียกว่าก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็คือทำให้เราแบบเล่นได้หลากหลายตั้งแต่ Clean Boost นะครับ แตกอ่อนๆ แตก medium จนถึงแบบแตกแรงๆ ก็ทำได้นะครับ ผมว่าโอเคเลยนะตัวนี้ เดี๋ยวมาทดลองเสียงกันนะครับ วันนี้ผมใช้กีตาร์ทรง Strat นะครับในการทดลองแล้วก็ ต่อไปที่ Simon Idiom นะครับ ปรับเป็นโมเดล Amp Fender นะฮะ เสียง clean ผมจะประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมจะทดลองโหมดแรกคือใช้เป็นลักษณะของ Clean Boost นะครับ ตอนนี้ผม balance level ของ Effect นะครับ ให้มีเสียงดังใกล้ๆเคียงกันกับเสียงกีตาร์นะครับ หรือว่าเสียง clean ของผมนะครับ แล้วก็ผมจะปรับโทนไว้ที่ประมาณสักช่วง สิบเอ็ดโมงนะครับ ส่วน drive เนี่ยผมปิดไว้เลยนะครับ ไม่เปิด drive นะฮะ สังเกตว่าเสียงจะใกล้เคียงกันแต่ว่า เรื่องของความดังใกล้เคียงกันแต่ว่าเสียงจะมีความแข็งแรงขึ้นนะครับ อันนี้เป็น เสียง clean นะครับ ถ้า on effect นะครับ เสียงจะมีความแบบนวลๆหนาๆขึ้นมานะครับผม ถ้าผม off effect นะครับ on นะครับ สังเกตว่าเสียงมันจะมีความปลายแหลมมันจะหุบลงนิดนึงนะครับ แต่ว่าไม่ ไม่ทู่นะครับ เสียงยังมีความใสความกลิ้งเหมือนเดิม แค่ว่าเสียงมันจะมีความแข็งแรงแล้วก็นวลมากขึ้นนะครับ ถ้าผมลองลดนะฮะโทนลงมาอีกสักนิดนึงนะครับ ประมาณสักสิบโมงนะครับ สังเกตว่าเสียงมันจะแบบนวลๆขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นเสียงแบบแรกที่ผมนิยมใช้นะครับ ก็คือเปิดเป็นลักษณะของ Clean Boost นะครับ ผมจะลองทดลองเปิดไดขึ้นมานิดนึงนะครับ เปิดได้สักช่วงเก้าโมงนะครับ เห็นว่าพอเปิดไดเนี่ยเสียงกลางจะเริ่มทำงานเลยนะครับ กลางจะเริ่มแบบหนาๆตันๆขึ้นมานะครับ ผมจะเพิ่มโทนกลับมาที่ สิบเอ็ดโมงนะครับ ลดเลเวลลงมานิดนึงนะครับ เปิด gain ประมาณสักเก้าโมงนะครับ ผมจะลดเลเวลลงมาอีกนิดนึงนะครับ ประมาณสักเก้าโมงนะครับ เพราะว่าเปิด gain ปุ๊บเสียงมันก็จะดังขึ้นมานะครับ โอเค เสียงดังพอๆกันนะครับ สังเกตว่าพอเราเปิดนะฮะไดให้มันทำงานนะครับ มันจะเริ่มมีเสียงที่เป็น character ของ Centaur มากยิ่งขึ้นครับ ก็คือเรื่องเสียงกลางที่มันแน่นๆหนาๆนะครับ เสียงจะเริ่มตันเริ่มนวลขึ้นมานะครับ ว่าเสียง clean ของกีตาร์มันฟังดูใหญ่ขึ้นนะครับ ยังไม่แตกนะครับ คือแบบแทบจะไม่แตกเลยนะครับ แต่ว่าเสียงจะมีความแบบหนาขึ้น ผมจะเปิดโทนชดเชยหน่อยนะครับ ประมาณสักบ่ายโมงนะครับ อ่าคราวนี้สังเกตว่านะครับ เสียงกลางจะเริ่มทำงานได้มากขึ้นครับ คือเสียง clean ของ Strat กับ Amp Fender มันจะประมาณนี้ มันจะมีความ scoop นะครับ แต่พอเราใช้เสียงกลางเติมเข้าไปนะครับ มันก็จะฟังดูแข็งแรงขึ้นครับ นะฮะ สังเกตว่าเสียงจะแข็งแรงขึ้นมาทันทีนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ การทดลองใช้เป็นเหมือนพวก Clean Boost หรือ Preamp นะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดนะฮะให้ drive มันมากขึ้นเนี่ย มันก็จะเริ่มเป็นเสียงแตกแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะลองใช้ Boost นะครับ เสียงแตกของผมนะครับ ตอนนี้ผมใช้เสียงแตกที่เป็น Cloning Marshall Bluesbreaker นะครับ โอเคนะครับ balance เสียงแตกกับเสียง clean ให้พอง ให้มีความดังพอๆกันนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงของ Bluesbreaker นะครับ คราวนี้ผมจะลองนะฮะเอาเสียงของ Zentro นะครับไป boost ตัวเสียงแตกของผมนะครับ สังเกตว่าเสียงของ Bluesbreaker จะมีความแข็งแรงนะครับมากขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีเสียง Zentro มา boost นะครับ โอเคนะครับ น่าจะพอ get feel นะครับ ก็คือมันทำให้เสียงแตกนะครับที่มีกลางน้อยๆเนี่ยมันมีความแบบแข็งแรงมากขึ้นนะครับ หนามากขึ้นนะครับ มีความแบบ เสียงกลางแบบ พุ่งๆหน่อยนะครับ โอเค สุดท้ายผมจะไปทดลองอ การใช้มันเป็นลักษณะของเสียงแตกนะครับ ก็คือใช้มันไปแตกตัวเดียวเลยนะครับ ผมจะลองอจากช่วง gain สักช่วง สิบเอ็ดโมงครับ มันน่าจะเริ่มแตกแล้วนะครับ ผมพยายามที่จะ balance นะครับ เสียงแตกกับเสียง clean ให้มันดังพอๆกันนะครับ จะได้เห็นถึงแบบเนื้อเสียงของมันว่าเป็นยังไงนะครับ มันก็จะเป็น low gain นะครับ overdrive ที่มีกลางที่แบบแข็งแรงแล้วก็กลางที่พุ่งๆนะครับ มีความโปร่งนะครับ ผมจะเปิด gain สักตรงกลางนะครับสักเที่ยงนะฮะ character ของ Centaur มันจะมีความแบบมีความใหญ่นะครับ ซึ่ง Zentro ตัวนี้ก็เรียกว่าเอา character ตรงนี้มาใช้ได้อย่างแบบดีมากๆนะครับ ก็คือเสียงมันใหญ่นะครับ แล้วก็เรื่อง dynamic นะครับ ก็เก็บมาได้ค่อนข้างดีนะ ตรงนี้ถ้าดีดเบานะครับ มันก็จะเป็น clean clean นะครับ แต่ถ้าเราดีดหนักขึ้นครับ เรียกว่า dynamic ค่อนข้างกว้างมากนะครับ สมจริงติดมือมากๆนะครับ นะครับ dynamic ดีมากนะครับ แต่ก็มีความใหญ่นะครับ ถ้าเปิด gain ตรงกลางมันจะเป็นแบบ low gain ครับ ยังไม่ได้แบบ gain เยอะมากมายนะ ผมจะลองเพิ่มมาสักช่วงบ่ายสองนะครับ สังเกตว่าช่วงนี้มันจะเริ่มแตกมากขึ้นนะครับ เริ่มเป็น overdrive เต็มตัวนะครับ แต่ character คือเรื่องของความใหญ่ยังคงอยู่เหมือนเดิมครับ เสียงใหญ่มากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับเสียง clean นะครับ ผมเปิดให้เลเวลมันเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าเสียงมันจะมีความแบบใหญ่นะครับ ความหนาแน่นของตัวเสียงที่ดีนะครับ ถ้าถึงจะเปิดนะครับให้มันแตกมากขึ้นนะครับ dynamic ยังดีเหมือนเดิมนะครับ ถ้าดีดเบานะครับ dynamic นี่เรียกว่าหายห่วงนะครับ ต่อไปจะลองเพิ่มไปสักช่วงบ่ายสามครับ โอ้ผมว่าพอเปิดเป็นสักช่วง Overdrive สัก gain บ่ายสามผมว่าก็เล่นมันนะครับ เสียงมีความติดมือดีนะครับ โอ้เหลือเฟือนะครับเรื่องของ gain นะฮะต่อไปผมจะลองเปิดแบบสุดเลยครับ ผมจะเปิดสุดนะครับถ้าเราลองเองเนี่ยมันจะเริ่มแบบ gain พลาดๆหน่อยนะครับผมจะเนี่ยลองลดสักนิดหนึ่งประมาณสักเกือบสุดนะครับ เกือบเกือบสุดเดี๋ยวจะฟังดูเป็นตัวมากกว่านะ แต่เสียงจะค่อนข้างแซบๆนะครับ ผมจะลดลงมาสักลดโทนสักช่วงเที่ยงนะ แต่ถ้านะครับเปิด gain เยอะนะครับ dynamic ก็ยังดีเหมือนเดิมนะถ้าผมดีดเบานะ ก็จะแบบแตกไปปลายนะครับ โอเคครับคร่าวๆของเสียงก็ประมาณนี้นะ ผมรู้สึกว่าเรื่องของ Dynamic นะครับ เรื่องความนวลความหนาของเสียงเนี่ย ตรงนี้ดีมากๆนะครับ กับราคาสัก สองพันสามร้อย นะครับ ผมว่าราคาดีนะ ราคาโอเคเลยนะครับ กับคุณภาพเสียงที่ได้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับ เราสามารถใช้เป็น Clean Boost นะครับ เป็น Gain Boost นะครับ หรือว่าใช้เป็นเสียงแตกเดี่ยวๆก็ได้นะครับ ค่อนข้างกว้างแล้วก็ ยืดหยุ่นมากๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็คงจะมีวันเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ